ก็สกอร์ก็ไม่ดีมากค่ะ ก็ได้รอบแรกแค่สามพาร์แค่นั้นเองนะคะ เบาๆค่ะ
กีฬากอล์ฟเนี่ยมันช่วยบ่งบอกนิสัยคน
ใช่มากมาก
นะครับ ครับ
เราจะไปดูงานกันที่ต่างจังหวัดนะครับ โดยนั่งเครื่องบินชนิดพิเศษนะครับ ไปกันทั้งรุ่นเลยนะครับ
The Media
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะใน The Media Special ค่ะ วันนี้เรามาที่สนามกอล์ฟยูนิโคลของพี่ราชาค่ะ กิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้างตามไปดูกันเลยนะคะ
เราก็ขอบพระคุณพี่ราชามากเลยผู้อบรม The Media หนึ่งของเราที่เป็นเจ้าของสนามยูนิโคลนี้นะคะ แล้วก็สนับสนุนให้พวกเราเนี่ยได้มาสนุกกัน วันนี้เรามาพบสาวสวยนะคะ น้องขวัญไม่ได้พกมาแค่ความสวยนะคะ แต่ว่า drive นุ่มๆ ตีนุ่มๆนะคะ แต่กินพากินโบกี้ตลอดนะคะ
ก็มาเล่นสนามพี่ราชาเป็นครั้งแรกนะคะ ก็สกอร์ก็ไม่ดีมากค่ะ ก็ได้รอบแรกแค่สามพาร์แค่นั้นเองนะคะ เบาๆค่ะ ค่ะ ก็สนามค่อนข้างท้าทายนะคะ สนามพี่ราชาค่ะ ความเก่งความสามารถอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องตีตรงด้วยค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามีความสวยด้วยนะคะ ตียังไงก็ดีนะคะ เดี๋ยวดูวงสวยๆของน้องขวัญกันนะคะ
ค่ะ
มีวันนี้นะนักกอล์ฟสาวสวยอีกสองท่านนะคะ ก็คือคุณเจนนี่นะคะที่เป็นนักธุรกิจจากเวียดนามที่เป็นผู้อบรมของเราด้วยนะคะ รวมทั้งน้องฟลองส์นะคะสองคนนี้ก็วงสวยงามมากเลยนะคะ แต่อย่าลืมติดตามกันนะคะว่าด้วยวันนี้เนี่ยเรา relax นะคะ หลุดจากห้องเรียนแล้วก็มาตีกอล์ฟเพื่อออกกำลังกายกัน After golf นะคะ เราก็ยังมีงานจัดเลี้ยงนะคะ ที่พี่ราชาก็ยังน่ารักนะคะ ดูแลทีมงานและผู้อบรม The Media ทั้งหมดอีก เดี๋ยวเรามาดูความสนุกกันนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง
วันนี้ The Media เรามาออกกิจกรรมกอล์ฟกลางแจ้งกันนะครับ เพื่อรับวิตามินดี เพื่อสร้างสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงนะครับ วันนี้เราได้มายังยูนิโคกอล์ฟนะครับ เหมาะสำหรับผู้รักการออกกำลังกายยามเช้า ใกล้บ้านเราอยู่ตรงกรุงเทพกรีฑานี่เอง
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาสนามยูนิโคนะคะ สนามของพี่ราชาค่ะ ก็มาสนามนี้ครั้งแรกเหมือนกัน แล้วก็ตีกับพี่ขวัญสนุกมาก แข่งมาก พี่ขวัญก็คือหนูพยายามตามเขาอยู่นะคะ ตอนนี้ แต่นางตีดีเหลือเกิน
ไม่ค่ะ น้องฟองก็ตีดีค่ะ
อุ้ยจะตัด
คะแนนน้องฟองดีค่ะ จนพี่กดดันเลยค่ะ
Hello everyone, uh, my name is Jenny. I'm from Vietnam. Today I'm very happy because uh, in the golf course Uniqlo, uh, we had the uh, play golf in the, the media class. Uh, I'm very happy if I uh, enjoy and anything in here with the uh, uh, media class. And uh, and uh, I I uh, I think the next time I bring the my friends of uh, Vietnam to come to the uh, Thailand and the golf the tournament. Thank you so much.
Hello everyone, I am uh, Victor. I from in uh, Vietnam. I uh, I like the media and I like event. Uh, the event is very very fun. Uh, many many meet uh, together and play in here and uh, play with honor. Uh, it's uh, happy. Uh, thank you. Thank you so much.
อันนี้พี่นกพี่โจ้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่อุ้มวิกเตอร์ พี่โอครับ วันนี้เรามาออกรอบกันสนุกสนุกครับเฮฮา
เป็นไงครับกอล์ฟวันนี้
วันนี้สนุกมากครับ สนุกมากครับ มาตั้งแต่เจ็ดโมงครับ อากาศดีฮะ
กีฬากอล์ฟเนี่ยมันช่วยบ่งบอกนิสัยคน
ใช่มากมาก
นะครับ ครับ
ตอนก่อน
เดิมทีเดิมทีเราคิดว่าเขาน่ารัก
อืมเดิมทีเดิมที
นะครับแต่พอเรามาเล่นแล้วทำให้เรารู้นิสัยว่าเขาเป็นยังไง
ใช่
ครับ
แค่ไม่กี่ชั่วโมงเรารู้ถึงธาตุแท้จริง ๆ
ชอบแท้เลยครับ
<laughs> อ่ะทุกคนดื่ม
ครับวันนี้เรามาตีกอล์ฟสนามพี่ราชานะครับ สนุกมากครับ วันนี้ก็มีพี่ราชานะครับ พี่นกนะครับ ที่กำลังตีนั่นนั่นพี่โจ้นะครับกำลังตีช็อตสองนะครับ นี่หลุมสิบห้าแล้ว ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีใครจะชอบผมสักเท่าไหร่เพราะผมนำสุดครับนำสุดครับเดี๋ยวคุยกับพี่ราชานะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปตีแล้วครับ
ตอนนี้ตอนนี้คะแนนมีตัวเต็งอยู่ครับใส่เสื้อสีขาวคอปกเรนโบว์อ่ะคือตอนแรกๆออกรอบมาเราเป็นเพื่อนกันเพื่อนสนิทเลย แต่เล่นไปประมาณสิบสี่หลุมสิบสามหลุมนี่ เกลียดมาก <laughs>
ตอนนี้เราเดินทางมาหลุมสุดท้ายแล้วครับ สิบแปด หลุม ความรู้สึกวันนี้นะครับ สนุกมากครับ เสร็จจากนี้เราก็ไปทานอาหารอยู่ที่คลับเฮาส์นะครับ
วันนี้นะคะพี่บอสด้วยความที่อยากมาหาพี่บอสที่ยูนิโคลที่อาณาจักรพี่บอสนะคะ ตื่นตีสี่ครึ่งค่ะ เพื่อมาให้ทันออกรอบเจ็ดโมงเช้านอนไม่หลับตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ
นึกว่านอนไม่หลับ ตื่นเต้น
แต่ก็ไม่ผิดหวังเลยไม่ผิดหวังเลย
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆครับ
วันนี้มาเนี่ย happy กับสนามพี่บอสนะคะ แล้วก็แคดดี้ก็น่ารัก
ครับ
ทีมงานอาหารเป็นเลิศนะคะ อยากให้พี่พี่บอสเนี่ยเล่าถึงความประทับใจกับทีมพวกเราหน่อยค่ะ ที่ตีกว่าจะจบอะค่ะ แค่ สิบแปด หลุมเนี่ยมันตีไป หกชั่วโมง
เอ้า สิบแปดหลุมเหรอครับผมได้ยินพวกหนุ่มๆบอกเฮ้ยเดี๋ยวเราไปตีหลุมสิบเก้ากันผมนึกว่ามีสิบเก้าหลุม
ทำอะไร สิบแปด
มีมีมีแต่เราจะไม่พูดดัง
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเรารู้กันเอง
อ๋อ
นะครับแต่ขออนุญาตว่าขอบคุณครอบครัว
ค่ะ
The Media นะครับขอบคุณไดมินไดฟิลมากๆที่พาเพื่อนๆชวนเพื่อนๆมากันนะครับ ยูนิโก้พร้อมต้อนรับชาว The Media ทุกๆรุ่นเสมอนะครับขอให้มากันอีกนะครับมากันเยอะๆ
เป็นไงคะ
วันนี้นะครับขอขอบคุณพี่บอสมากเลยนะครับวันนี้สนามกอล์ฟสวยมากเลยครับแล้วก็อาหารอร่อยมากเลยนะครับวันนี้เพื่อนๆนะครับ happy กันมากเลยนะครับ
ครับมากันอีกนะครับ
คือสนามสวย อาหารอร่อย เจ้าของหน้าตาดี หาที่ไหนไม่ได้นะคะ
ขอบคุณมากครับ
ในที่สุดนะคะ ความสนุกของเรานะคะ ตั้งแต่เช้าที่เราตีกอล์ฟนะคะ ทั้งทีมหญิงทีมชายนะคะ มากัน สิบ กว่าคนสนุกสนานมากนะคะ อยากให้ผอ.มิ้นเนี่ยเล่าถึงความประทับใจกับ เอ๊ะ อย่างวันนี้เรามารวมตัวกันได้ยังไงบ้างอะคะ
เป็นกิจกรรมดีๆนะครับของผู้อบรมหลักสูตร The Media รุ่นหนึ่งนะครับอย่างที่เราบอกกันไปหลักสูตรเราเนี่ยไม่ได้เรียนเฉพาะแต่ในห้องเรียนนะครับเรามีกิจกรรมนอกห้องเรียนนะครับเป็นอีกเป็นกิจกรรมดีๆนะครับที่ผู้อบรมเนี่ยได้จัดให้มาเยี่ยมเยียนนะฮะบ้านของเพื่อนๆที่เรียนนะครับหรือแม้กระทั่งธุรกิจหรือกิจการนะครับ ทำให้พวกเราเนี่ยได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นนะครับ
นอกจากวิชาการเราก็ยอดเยี่ยมแล้วนะคะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าชาว The Media ก็ชอบออกกำลังกายมากอีกด้วยนะคะ นั่นหมายความว่ายังไงคะ ถ้าคุณยังไม่ได้มาเป็นครอบครัวกับเรานะคะ อย่าลืมรุ่นสอง เอ๊ะ แล้วก็ได้ยินว่าผอ.เนี่ยแอบไปติดต่อองค์กรใดๆไม่รู้ล่ะ เราจะมีความมันอะไรเกิดขึ้นในรุ่นสองด้วยคะ
รุ่นสองนะครับเราจะมีกิจกรรมที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับ เราจะไปดูงานกันที่ต่างจังหวัดนะครับ โดยนั่งเครื่องบินชนิดพิเศษนะครับ ไปกันทั้งรุ่นเลยนะครับ เอาเป็นว่าว้าวแน่นอนครับผม ตอนนี้มีหน่วยงานหลายหน่วยงานนะครับ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับ ให้ความสนใจนะครับ ส่งผู้บริหารระดับสูงนะครับ มาเรียนรุ่นสองนะครับ
ผู้บริหารระดับสูง แต่เวลาเรามาอยู่รวมกันแล้ว เรามีความเป็นพี่ เป็นน้อง เป็นครอบครัว เรารวมน้ำใจกันนะคะ มีอะไรเราอุดหนุนพึ่งพาซึ่งกันและกันเสมอเลยค่ะ เหมือนอย่างวันนี้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ครับ รับรองรุ่นสองนะครับ สนุกแน่นอนครับ กรกฎาคมนี้ครับผม
ยังยังยังผอ.ลืมบอกหรือเปล่าว่าเรามีทริปดูงานต่างประเทศแล้วนะ เราไปไหนกันคะ
อ่าทริปนี้นะครับ เป็นทริปที่เราดีไซน์ขึ้นมาพิเศษนะครับ ไปเยอรมันและสวิตเซอร์แลนด์นะครับ รุ่นหนึ่งและรุ่นสองนะครับ จะไปดูงานด้วยกันนะครับ
เปิดประเทศแค่นิดเดียวนะคะ The Media จัดสองบัสเลยนะคะผอ.เราจะไปดังเราจะไปดังถึงเยอรมันเลยใช่ไหมคะ
สองบัสครับผม เราจะไปลุยกันที่เยอรมันนะครับ October Festival นะครับ
สุดยอดแล้วพบกันค่ะ
สวัสดีครับ พี่น้องชาว The Media ทุกท่านนะครับ ทั้งรุ่นหนึ่งแล้วรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่ที่จะมากันไปเรื่อยๆ ผมราชาจันทร์ศรีชวรา The Media รุ่นหนึ่งนะครับ Reset นะครับ นี่สนามกอล์ฟยูนิโก้สนามผมเองนะครับ ถ้าครอบครัว The Media ท่านไหนว่างเชิญมาสนามกอล์ฟยูนิโก้แกรนด์อยู่ถนนกรุงเทพกรีฑาสนามใกล้ๆนะครับ เป็นกันเองนะครับ ลูกๆภรรยาเพื่อนๆ พามาได้หมดนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ รู้สึกดีใจมากครับ เพราะว่าบอกตรงๆว่า Director Mint Director Phil กับเพื่อนๆ The Media ทุกคนน่ารักมากที่ให้โอกาสมาเยี่ยมเยียนนะครับ อยากให้มากันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวยังไงความสนุกสนานจะไม่จบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีปาร์ตี้กันต่อไปนะครับ ไปถึงบ่ายถึงสายถึงเย็นถึงดึกนะครับ เชิญเลยนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ The Media ด้วยนะครับ